เฮ้ยสไปเดอร์แมนเหรอ
อะไร ใช่
มาเป็นอ้าวพิมพ์ไม่ได้เหรอ
ทำไม
ทอด
<laughs> มันไม่ให้พิมพ์คำว่าทาส
มาเป็นลูกน้องของฉันสิ
ทำไม
นายดูแข็งแกร่ง
ใช่ แต่นายเป็นทหารเรือ
ไม่ฉันไม่ได้เป็นทหารเรือ
นายหมายความว่าไง
ฉันคือเผ่ามังกรฟ้า
โอเค เอาเว้ย
หยุดนะนี่แกจะไปไหนอ่ะ
พับพรูฟขี้
มาเป็นลูกน้องของฉันซะ
โอเค
พาฉันไปที่เกาะแห่งท้องฟ้า
ไอชนอลพิมพ์อะไรเนี่ย
ซื้อเรือสิ
ฉันแหลกนะเอ้ลูกน้องเรานี่ใช้ไม่ได้เลย เฮ้ย ใครอีกวะเนี่ย
เฮ้ยนายอ่ะ
ไง
มาเป็นลูกน้องของฉันซะ
โอเค
พาฉันไปที่เกาะแห่งท้องฟ้า
ใช้เราต้องใช้คนเว้ย ใช้ลูกน้อง ใช้ทาสไปแล้วครับ ตอนนี้ <laughs> ลูกน้องคนนี้ใช้ได้ เอาคนนั้นมันเพิ่งตามมา บอกให้มันพาเราไปเกาะแห่งท้องฟ้าไม่พาไปอะเฮ้ยพามาถูกว่ะ <laughs> นึกว่ามันจะปั่นเรา
เยี่ยมมาก ทีวีแมนเหรอ
แม่นี่มันควรจะเป็นทีวีไททันใช่ไหม อัปเกรด ใช่
มาเป็นลูกน้องของฉันซะ
โอเค มันโอเคง่ายจังวะ <laughs> มันไม่มีใครขัดขืน
Skibidi Toilet อยู่ที่ไหนอ่ะ
ฉันก็ไม่รู้ เออ เราช่วยเขาฟาร์มไหม แล้วก็สุ่มผล <laughs> ผลสปิน ฟรีฟูด
ไม่มีผลทางนั้นแหละไปฟาร์มเวลซะ
โอเค
ไม่ใช่แก
แล้วทำไมมือมันติดความมืด ฉันเลเวลสองร้อยแปดสิบ
มาเน่
ว้าว <laughs> มันสี่สิบเจ็ดไม่ใช่หรอ
เขาโกหกเขาเลเวลสี่สิบเจ็ด
ถ้าตรงนี้มันไม่บอกมั่วนะ <laughs> หรือว่ามันมีโอกาสบั๊ก ว้าว ไม่
ตี เอ็น พี ซี สิแกจะไปไหนอ่ะหนีเหรอนายรับ quest ยัง
ฟังปะเนี่ยเอือ ฉันไม่รู้ <laughs> ฉันไม่รู้อะไรบ้างเลย นี่
บ๊อบบี้อ่ะบ๊อบบี้
บอกให้รับบ๊อบบี้ ไปตีบรูซ
โอเคตอนนี้แกไม่ใช่ลูกน้องของฉันละฉันจะปล่อยให้แกเป็นอิสระ
เฮ้ย ไอ้เจ้านั่นที่มัน teleport หนีไปนี่นะ
ทาสของฉันจัดการมันซะ
เฮ้ย เรียบร้อย เฮ้ย Infinity Q มันยังไม่ปรับอีกเหรอผล love reset reset เอาลูกน้องออกก่อน Please food
ไม่มีฟูดไฟกลับไปฟาร์มเวลซะ
บลาเลเวลยี่สิบ สี่สิบแปด มันยังโกหกไปเรื่อยนะ
แกบอกว่าแกเลเวลสองร้อยแปดสิบอ่ะ
เนี่ย ข้อความมันก็ยัง save ไว้อยู่แหละ ไม่ โกหกใหม่เลเวลยี่สิบก็ยังไม่ใช่อยู่ดี
ฉันจะเรียกลูกน้องของฉันจัดการมาเลยลูกน้อง
อ้าว แตกแล้วเหรอ ให้มันสั่งสอนมัน อ้าว มันปิด พี วี พี แล้วเหรอ เมื่อกี้ยังค่ะ อ้าว อะไรวะ งง ตอนแรกไม่ตี
แกเลเวลเท่าไหร่เนาะ
สี่สิบแปด <laughs> กว่าจะพูดความจริง
ถอย
มีโฟด
ไปเอาผลที่นรกซะ เฮ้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 โย
ว้าว
มาเป็นลูกน้องของฉันซะ
โอเค
นายจะไปที่ไหนหรอ
and you
ฉันถามว่านายจะไปที่ไหน
เวลห้าสิบแปดอย่างนี้ น่าจะไปก่อบากี้อยู่
รับ quest สิ
I have blue bot
บอส เฮ้ย เจ้าหมอนี่ เฮ้ยแกกล้ามาทำกับเผ่ามังกรฟ้าอย่างนี้เลยเหรอฆ่าเขาซะ ดูดิมันทำกับเราอย่างเงี้ย
โอ้โห ลูกน้องเรา
ฉันจะให้แกเวียนว่ายตายเกิด เล่นมันเลยลูกน้อง
ลูกน้องติด ลูกน้องอย่าซื่อบื้อดี เฮ้ยเฮ้ยมันไปแล้วไปแล้วไปแล้ว อ่านเลย เออ นี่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 เสียบเสียบ เออ โคตรเกรียน เอามอน ลูกน้องเราก็จะไปเสียบผี อันนี้คือจุดอ่อนลูกน้องเรา อย่าไปเสียบนะไม่ใช่ผีเราละ ผีใครไม่รู้ ดูดิ
เฮ้ยแกเป็นโจรสลัดมาทำอะไรที่นี่
อ๋อ โอเค
ฉันถามว่ามาทำอะไร
เฮ้ย
นายเป็น robot เหรอ ไม่ตอบซะด้วยเฮ้ยไอ้เจ้าลาวานี่มันออกมาแล้ว ลูกน้องจัดการ
มันเข้าไปในเขตของทหารเรือ เสียบ อืม เสียบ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  เป้าหมาย เป้าหมาย
เป้าหมายสิบสองนาฬิกา
จิ้ม
ผลโมจิเหรอ
เฮ้ย มันอาจจะจ้องเล่นงานเราอยู่
อะไรเจ้ามนุษย์บวกอ่ะ
ลักพาตัว นายเท่
ขอบใจนะ
นะ ปล่อยไว้ตรงนี้แหละ
ไง
ไง
มาเป็นลูกน้องของฉันสิ
Please me food โอเค
แกต้องการผลเหรอ
ล็อกเก็ต อันนั้นมันผลแก
ไม่ไม่
โทษเจ
แกต้องการให้ฉันสุ่มผลให้แกเหรอ
คนแสงหรือน้ำแข็ง ให้ฉัน
แต่แกต้องเอาชนะลูกน้อง number one ของฉันให้ได้ก่อน
ลูกน้องเหรอ
ใช่ ดูนี่นะปึ๊บ
อ้าว เรียกปุ๊บแตกปั๊บ เสียบเสียบเสียบ
นี่คือลูกน้องของฉัน
อ้าว ไม่นะ คนนี้ไปฆ่า <laughs> เขาก็ปิด พี พี นะสิ โทษที เดี๋ยวนี้มันปรับลูกน้องให้ยืนนำหน้าแล้ว ดูดิ เวลาผมขยับปุ๊บ <laughs> ลูกน้องมากันหน้า แต่ก่อนลูกน้องอยู่ข้างหลังไม่ใช่เหรอ เฮ้ย
มีอะไรหรอ
มีโฟด
เอาชนะลูกน้องของฉันสิ
ไม่สู้ไม่สู้หนีหนีอันนี้ผมไม่ได้เล่นสายผลแต่ว่าทำไมมันเสียบแรง เนี่ยมันเสียบพันสี่เลยนะ <laughs> ไม่ได้เล่นสายผล
สวัสดีพวกมนุษย์
ไม่ตอบ คนไทยเนี่ยรู้กล้า เอาไว้
ไม่ตอบเท่ากับตาย
เสียบ นี่จะมอนี่จะมอนี่ เสียบ
สวัสดีเจ้ามนุษย์
ไม่ตอบอีกแล้ว คนไทยแล้วเนี่ย ตีเราหน่อย ดี
จงมาเป็นทาสของฉันซะ
ไม่
แกไม่มีทางเลือกหรอกนะเป็นหรือตายอ๋อยิงขู่ยิงขู่
เป็น อ้าว <laughs> ตอนนี้เป็น
เยี่ยมมาก
ไม่เป็น
หอแกเลือกทางผิดแล้วล่ะ
อ๋อจ้า ทำไมรู้สึกเขาเหมือนเอื่อมละอาแล้วเขาแบบว่าจะทำอะไรก็ทำเถอะ
เฮ้ยหยุดนะเฟ้ย
เจ้าหมอดื้อ แกจะต้องเวียนว่ายตายเกิดเราต้องเอาไอ้ตรงนี้ออกก่อนหรือเปล่าหรือว่ามันตีได้เลย ตีบ้านเพื่อน ตีมันเองมันมีหลายชีวิต เออ น่าจะได้นะมันไม่ขึ้นว่า no reward
ลูกน้องฉันจัดการมาเลย มันกลัวแล้วมันหนีแล้วน่ะ
<laughs>
มันหนีแล้วมันหนีแล้ว
อืมเสียบ ใครมาใครมา เสียบเสียบเหมารวมเสียบเหมารวม เฮ้ยใจเย็นเพื่อนลูกน้องฉันตีผิดฉันไม่ได้ตีพระ ดูสู้กับลูกน้องเฮ้ย จะแพ้ลูกน้องเหรอ เขาเรียกประมาณเก้าร้อยลูกน้องใจเย็น ลูกน้องโคตรเถื่อนลูกน้องพอแล้ว มีปุ่มแบบปุ่มเปิดปิดไหม
โทษทีนะพอดีลูกน้องฉันมันโหดไปหน่อยอ่ะ
สุ่มกระดูกเพื่อความเกลือตอนนี้มีพันห้านะเพราะผมไม่ได้สุ่มเลย จากที่เกลือหลายรอบเฮ้ย เฮ้ยให้ตังว่ะตังก็ยังดีกว่า เอ็กซ์ พี อ่ะ เออ เฮ้ย เฮ้ย เอ็กซ์ พี หายไปแล้วเหรอ เอ้ย เอ็กซ์ พี มาแล้วว่ะสุ่มอีกสักสองรอบให้มันเป็นเหลือหนึ่งพัน ตังอันนี้รอบสุดท้ายนะครับ ก็ยังตังอยู่พอละ
น้อยเจ้าทหารเรือหน้าใหม่
ทำให้แต่งตัวโป๊จังวะ ไม่ตอบยิงเหรอปล่อยไปก่อนปล่อยไปก่อน please ตืดตืด
อ๋อ
please phone
ถ้าแกรู้จักฉันฉันจะให้ผลแก
จริงๆตัวนี้ผมก็จำไม่ได้นะมันชื่ออะไรตัวที่มันโดนลูฟี่ต่อยโอเคหรือว่าให้เขาตอบว่าเราเป็นเผ่ามังกรฟ้าก็พอละ
ฉันคือใคร
please
แกเข้าใจฉันปะเนี่ย
โอเค
ถ้านายรู้จักฉันฉันจะสุ่มผลให้
ตืดตืดโอเค <laughs> โอเคอย่างเดียว
สวัสดีเจ้ามนุษย์
สวัสดีขอผลหน่อยได้ไหม
ถ้านายรู้จักฉันจะสุ่มผลให้
ไม่เคยเห็นมาก่อน
ดูหน้าของฉันดีๆสิเนี่ยหน้าอันหล่อเหลา
นี่เฮาชิงแค่สมัยชุมลักษณะให้อะไรวะเนี่ยเป็นไรอ่ะขอผล
ฉันเป็นเผ่าอะไร
ไม่รู้อ่ะเราเลเวลร้อยเก้าเอง
นายไม่ได้ดูวันพีซสินะ
ใช่ <laughs> จบละเออมองไงดี
งั้นนายต้องทำตามที่ฉันบอก
โอเคไปกัน
นายต้องไปฆ่าคนหนึ่งคน
ฮึบ ทำอย่างไร
จัดการเจ้านั่นซะ
นั่นแหละ เอาเลย โดนแบบว่าน่ะ เอาไม่เปิด พี พี อ่ะ ตุมตุมมันไม่เปิด พี พี แน่เลย
เขาไม่เปิด พี วี พี เปลี่ยนคนใหม่
โอเคเดี๋ยวเปลี่ยนไปจัดการบอสดีกว่าบอสอยู่คุก
เจ้านอนน่ะ
เออเจ้านี่แหละ ไปเลย เวลสองร้อย เขาเวลร้อยเก้าทำไม skill เบาอ่ะ เฮ้ยพอได้อยู่ให้เขาลำบากนิดนึง
สู้เขาเจ้าหนุ่มสู้เขา นายทำได้
เฮ้ยนิดหลอดละนิดหลอดละ เออสุดยอด
ทำได้ดีดิเป็นเผ่ามังกรฟ้าเราจะได้ผลที่
ว้าวใช้ได้อยู่
นี่เอาผลของแก ตามสัญญาแล้วก็ตั้งใจฟาร์มเวลด้วยล่ะ
แต่ผลมืดอาจจะฟาร์มไม่ดีนะโอเค
ไว้เจอกันใหม่
โอเค
โอเคถ้าใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้เผ่ามังกรฟ้าด้วยนะแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้ลาไปก่อน มาเป็นทาสสิ